บริบทพื้นที่อำเภอเขาย้อยประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนา และหลังจากการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วมีเกษตรกรบางส่วน ใช้ประโยชน์จากฟางข้าว เช่น ใช้เป็นอาหารสำหรับโคกระบือ ใช้ทำปุ๋ยหมัก ใช้เป็นวัสดุสำหรับเพาะเห็ดฟาง และส่วนใหญ่ยังมีฟางข้าวอีกมากที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ เกษตรกรก็จะเผาทิ้งทั้งหมด เนื่องจากไม่มีทุนในการกำจัดฟางข้าว นักศึกษาสกรระดับอำเภอเขาย้อย เห็นความสำคัญในการรักษาสิ่งแวดล้อม ต้องการลดการเผาฟางข้าวจากการทำนา และลดภาวะโลกร้อน โดยมีการเปลี่ยนแปลงฟางข้าวให้เกิดมูลค่า โดยนำมาผลิตเป็นหนังเทียมจากฟางข้าว ซึ่งมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ ได้มาจากเส้นใยของฟางข้าว และมีการสร้างนวัตกรรมจากขยะให้เป็นกระเป๋าหนังเทียมจากฟางข้าว คณะจัดทำโครงงานมีการศึกษา ทดลอง และออกแบบแบบบูรณาการ โดยนำทักษะของสเต็มศึกษาเข้ามาช่วยในการดำเนินงานให้เกิดความสำเร็จ มีการทำงานเป็นขั้นตอนดังนี้ มีการศึกษาหาความรู้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆในธรรมชาติ ผ่านกระบวนการสืบเสาะทางวิทยาศาสตร์ มีการตั้งสมมติฐานค้นคว้าอย่างมีขั้นตอน รวบรวมข้อมูลทดลองเพื่อพิสูจน์ มีการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์สาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง รวมไปถึงการแก้ปัญหา ปรับปรุง พัฒนาหรือคิดค้นสิ่งใหม่ มีการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์มาใช้ในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่ออำนวยความสะดวกและยกระดับคุณภาพชีวิต มีการคำนวณทักษะและกระบวนการต่างๆ เช่น การเปรียบเทียบ การจำแนก และยังให้ความสำคัญกับการถ่ายทอดความคิด ในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อยได้นำนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านสิ่งแวดล้อมประเภท นวัตกรรมจากขยะ ณ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า ณ หว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ชนะเลิศการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อมสำหรับนักศึกษาสกรระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทนวัตกรรมจากขยะ ทีมที่ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่สกล เขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีครับ
ได้รับรางวัลชนะเลิศสำหรับนักศึกษาสกรระดับพื้นที่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับการสนับสนุนจากนายพงษ์ธวัฒน์ ตั้งทีฆรักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อย และมีคณะจัดทำโครงงานดังนี้ นักศึกษาสกรระดับตำบลเขาย้อย หนึ่ง นางสาวชุติมนต์ พุกบัว สอง นางสาวเวทกางามขำ สาม นายโรจนพันธ์หอมดี โดยมีนางสาวพรปรีณัน เขมากร ครูสกรระดับอำเภอเขาย้อย และนางสุพิศราเพชรวิเศษ ครูกศนตำบลเขาย้อย เป็นครูที่ปรึกษา นางสาวพจมานจงไกรจักร ครูสกรระดับอำเภอเขาย้อย เป็นผู้ควบคุมการจัดทำโครงงาน ภาษิตคำพังเพยสำนวนไทย ขอเสนอคำว่า ตีท้ายน้ำ คำนี้มีความหมายว่า บุกเข้าไปทำลายในภายหลัง พวกศัตรูตายใจ ไม่ระวัง ตีทีหลังชนะได้ไม่ยากเย็น